รถคือสิบ่แล่นมื้อสิเมือ
วันอาทิตย์มันก็ต้องมีนะคันหนึ่งอะหรือมันไม่มีสักคันเลยบอก
แล่นแล่นแล่น
มี
มันมีคันเดียวเด้
แต่ว่ามัน บางเทื่อมันก็สาย
บอก3 โมงคุณบอก
เพราะว่าบ่มีนักเรียน
2 โมงบอก เนาะปกติก็มาแล้วเนาะปกติ
มัน เออปกติมันมาแล้วข้อยก็ฟ้าว
แบบนี้แหละเวลาข่อยไปรอรถข่อยก็ฮ้อนฮ้อนคือกันในรถที่มาบ่สิทันรถบ่หรือว่ารถไปก่อนเฮาหรือบ่น่ะนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
หรือว่ามันไปก่อนเฮาหรือบ่
บ่ท่านไปหรอก
รถบ่มานี่ก็โบกมือเซยโบกมือเซย โบกมือให้น้องแอนน้องแอนบอกว่ายังรถยังไม่มาว่าซั่น <laughs>
รถยังไม่มา
รถยังไม่มา
ค่ะ ยังมา
ขอบคุณนะคะ
มาเร็วๆนี่เถิดหมู่ฮ้อนแดดหมู่สิได้ไปเฮ็ดเวียกกันเด้
ขอบคุณนะคะที่มา
เพราะแม่นเฮาก็ใจฮ้อนน่ะนะย่าน
ที่ชมคลิป
ที่จริงมันมาแล้วเนาะ
มันบ่มา
รายวันนะคะคุณพร
อืม เฮาก็ใจฮ้อนย่านมันบ่มา
ความจริงมันมาแล้วล่ะถ้าปกติมื้อปกติ
คุณพุทธพูดนะคะหนูนาไปไหนคะแม่เจ้ย หนูนาก็ไปหาสิ่งดีๆเนาะ <laughs>
ละพินแสนสุขสวัสดีค่ะ คุณ
เดี๋ยวก็จะกลับมานะคะจะกลับมาที่นี่นะคะ
โอ๊ต
มาดูแลที่นี่ต่อไปนะคะ
FC พอตอ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชาลีนะคะยามเช้านะคะขอบคุณนะคะคุณพุทธพูดนะคะ
ทุกท่าน โชคดีนะโชคดีค่ะนะคะคุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ขอบคุณนะคะที่นะคะอยากให้เจอ
คุณละพินแสนสุขขอบคุณค่ะ
เฮ็ดให้หมู่
คุณละพิ
มาก
เฮ็ดให้หมู่อันนั้น
นแสนสุขคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ถ้า เฮ็ดให้หมู่อัน บ่ได้เฮ็ดเวียกซะบ่น้อบาดนี้
เฮ็ดแล้วข้าวก็กระหนึ่งสุกเบิดแล้ว
บ่ ขอบคุณค่ะจะอาจเบิ่งแหน่หมู่ถ่าอยู่
ได้พักข้าวแล้ว นะคะ
ตัดดอกไม้ท่าแล้วจนถาดหนึ่งแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณส้มนะคะขอให้ ขอบคุณมากมากค่ะคุณชาลี
ก็รักลุงป้า มาแต่ไหนแต่ใดแต่ไรเนาะ
มีโครงการสิเฮ็ดหยังได้
ตั้งแต่ก่อนมาก็รัก
แผน วางแผนไว้สิเฮ็ดอิหยัง
วางแผนไว้คือไปเรียนนวด
อืม
นี่
ครับ
ช่วงรอใบยื่นสาธารณสุข
ครับผม
ก็สิเฮ็ดงานท่า เฮ็ดงานท่านำ
กรุงเทพบ่
จ้ากรุงเทพแหน่อาจจะไปทั่วไทยแหน่ บ่รู้ว่าสิ
คุณซีดีนะคะ
ทั่วไทยหรือว่าสิออกนอกประเทศ อาจจะไปต่างประเทศพร้อม ไปต่างประเทศนำ ถ้าเกิดว่า
นะคะ
ไปได้ไกลๆแต่มันอาจจะโดนเป็นปี2ปีจั่งซี้นะ
ครับครับ
ถ้าเราไปเฮ็ดสมมุติว่าไปจั่งบรูไนโอ๊ยไปจั่ง ดูไบจั่งซี้ ไปดูไบไปไกลๆเนาะไปโซเวียตไปรัสเซียไปจั่งถ้าเราเดินทางไปทางอื่นน่ะนะมันสิเป็นระยะเป็นปี เราสิบ่ได้ไปเทื่อละเดือน2เดือน
ปีสองปีเหรอ
แต่ เออเป็นปี2ปีประมาณนั้นล่ะ
ค่าเดินทางเนาะ
มันไกลเขาเจ้าสิเฮ็ดสัญญา สัญญาเป็นปี เป็นปี2ปีพู้นล่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศไทยมันก็ยังมาง่ายจั่งซี้นะ แต่เราก็บ่รู้ว่าเราสิอยู่ไทยหรือสิไปนอกจั่งซี้นะ
จ้ะ
แต่ก็วางแผนไว้อยู่ว่าอาจจะไปนอกนำ
จ้ะ
ไปนอกนำ
ก็ขอให้หนูนาโชคดีเนาะ
มันก็สิ เพราะ ถ้าเป็นหยังคืออยากไปนอกว่าติค่าเงินมันแตกต่างกันเนาะ
ค่ะ
เพราะตั้งแต่เอามาแลกมันเป็นเงินไทย
อืม
เออมันสิคุ้มกว่าเราอยู่ประเทศไทยจั่งซี้นะก็เลยต้องไปนอกค่าเงิน
เงินสูง
ค่าเงินจั่งสิงคโปร์เนี่ยก็20กว่าบาทจั่งดอลลาร์สหรัฐจั่งซี้มันก็สูงจั่งประเทศทางยุโรปทางหยังมันก็สูงกว่าเราก็เลยคิดว่าถ้าหาอยู่ในไทยเราสิบ่พอใช้หนี้จั่งซี้นะ
ครับผม
หาต่างประเทศเราก็สิมีโอกาสได้ใช้หนี้เร็วขึ้นได้เฮ็ดงานส่ำกันแต่ว่าค่าเงินมันบ่คือกัน
อืมคนไทยก็ไปต่างประเทศหลายซุมื้อนี้
เออก็เลยดิ้นรน
ครับผม
ดิ้นรนไปจั่งซั้นล่ะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่หนูนานะครับผมสู้ๆนะพี่
ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสก็มาเยี่ยมเยียนกันเด้อ
ค่ะนี่รวยแล้วมาสร้างปู่
ครับผม
ช่วยลุงสร้างปู่ช่วยป้าสร้างปู่ปู่สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าเออถ้าเพิ่นอนาคตทาสีใหม่เนาะอาให้เหลื่อมขึ้นจั่งซี้เนาะพ่นสีใหม่ทาสีใหม่
ต่อ อยู่นะต่อให้เจริญยิ่งขึ้น
ค่ะสร้าง
สวยงาม
บันไดพญานาคสร้างหลายๆสิ่งหลายอย่างบูรณะพัฒนาไป
อ้าพ่อรถเกิดแล้วแม่ดาเอ้ย
อืม 2 โมงแล้ว
สงสัยสิรอรถเกินแล้วปะพวกเจ้ากลับซะก่อน
จ้ะ
พวกเจ้ากลับก่อนก็ได้
เดี๋ยว
สงสัยจะเก้อนะคะสงสัยสิเก้อเพื่อนหนูนานี่
เพราะว่ามันไม่
2 โมง
เพิ่นจะต้องเฮ็ดเวียกเด้แต่ว่าข้อยสิท่าอยู่ดีล่ะพวกเจ้าไปก่อนก็ได้
จ้าเจ้าถ่ายได้หนึ่ง2 โมงเลย 2 โมงในรถก็มา
เออ เออถ้ามันบ่มาข้อยก็เมือเรือนข้อยแล้ว
ห้องก็สิไปลอยหัวมาไล่แล้ว
เออ
เออ
สิไปพร้อมรถพ่อเป่าเมื่อแรงไปแล้ว
เออ
เออถ้ามันบ่มาข้อยติดสอยห้อยตามรถพ่อเปาไป
เนาะ
เออแม่น
ตอนนี้2 โมงแล้วนะคะรถยังไม่มา
เออไป รถยังไม่มาเลยมันเลยครึ่งชั่วโมงแล้ว
2 โมงแล้วรถยังไม่มาเนาะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเราก็จะได้
แปลก
เกรงใจ
ทุกวัน
เวลา
เพื่อน
รถก็มาทุกวันเนาะ
เออมาเสมอมีมื้อนี้ล่ะ
ทุกวันรถก็มาทุกวันแต่วันนี้ทำไม
ทุกวันมาทุกวันแต่วันนี้เป็นอะไรเนาะ
รถยังไม่มา
อ่า
มันเป็นประหลาดมากเลยวันนี้
ชมไว้นะคะไปกับดอกไม้
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราทำ
วันนี้รถยังไม่มานะคะโอ้โห
เดี๋ยวเอาดอกไม้ไป
มา
แม่สายบัวลอยเกอร์คอย
จุดน้ำพอดี
ค่ะขอบคุณนะคะ
เกอร์
เดี๋ยวเราก็ไปร้อยมาลัยนะคะ
<laughs>
เพราะว่ารถไม่มาเนาะถ้ารถมาก็ส่งนุนาตอน
รถไม่มา